Big Story.
ค่ะที่วันนั้นคุณทักษิณชินวัตรนะคะมาให้สัมภาษณ์อาจารย์วีระธีรพัฒน์แล้วก็คุณนุ่นนะคะใน รายการปลดล็อกประเทศไทยเนาะประเด็นหนึ่งเนี่ยที่คุณทักษิณพูดก็คือเรื่องที่เอ่อที่อาจารย์วีระเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าตอนนี้บริษัทใหญ่ๆของประเทศไทยก็คือ ซี พี นั่นแหละหยุดซื้อข้าวโพดในประเทศเพื่อรอนำเข้าจากสหรัฐในราคาที่ถูกกว่าเนี่ยนะคะซึ่งเกษตรกรก็เป็นกังวลนะว่าจะได้รับผลกระทบจากการเจรจาภาษีนี้คุณทักษิณก็อ้างหลักเศรษฐศาสตร์อุปสงค์อุปทานนะว่าคือข้าวโพดเราเนี่ยแปดบาทเราผลิตสี่ล้านตันเขาต้องการใช้แปดล้านตันเราต้องการใช้แปดล้านตันฉะนั้นอีกสี่ล้านตันก็นำเข้ามาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะที่ผ่านมาเราก็ไปซื้อจากพม่าจากลาวแล้วนะคะตอนนี้เราก็ไม่ซื้อจากพม่าจากลาวเพราะว่าเผาเอาเนาะเราก็เอามาจากไกลๆมาจากอเมริกาเลยแล้วก็ส่วนประเด็นที่อาจารย์วีระตั้งข้อสังเกตว่าข้าวโพดสหรัฐมาเป็นสินค้า จี เอ็ม โอ เนาะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยไปยังสหภาพยุโรปคุณทักษิณก็บอกไม่เกี่ยวกันเพราะเราไม่ได้ส่งออกข้าวโพดเนาะนะคะคุณทักษิณบอกว่าการส่งออกเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงด้วยข้าวโพด
อืม
จี เอ็ม โอ ไม่ผิดกฎของสหภาพยุโรปสหภาพยุโรปไม่ได้ห้ามนำเข้าไม่ได้บังคับติดฉลากบนเนื้อสัตว์นมแล้วก็ไข่ด้วยนะคะก็อันนี้ทีนี้ประเด็นก็คืออันเนี้ยเราขอเรียนขอแยกเป็นสองเรื่องนะเรื่องแรกคือเรื่องเกษตรกรก่อนคุณสังกมาคะเกษตรกรเนี่ยต้องบอกว่าคือเกษตรรายย่อยอยู่ตรงไหนบ้างเพราะเรากำลังดูเรื่องเอ่อหมูอาหารสัตว์ข้าวโพดเนาะหมูเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอ่อเมื่อก่อนก่อนที่จะมีโรคเอ่อหวัดหมูนะคะแล้วก็มาจนถึงที่หมูนำเข้าลักลอบนำเข้าที่พวกหมูเถื่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหมูเนี่ยอยู่ในเกษตรกรรายย่อยนะคะต่อมาก็กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในรายใหญ่เนี่ยรวมกับเจ้าใหญ่ไปแล้วเนี่ยถึง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะ ซี พี เนี่ยสัดส่วนผู้ผลิตหมูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถ้าเราไปดูส่วนแบ่งอาหารสัตว์เนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือ ซี พี แต่ว่าพอเป็นตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศเนี่ย หกหมื่น ล้านบาทเนี่ยอยู่ในมือเกษตรกรรายย่อยทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่น ราย นะคะฉะนั้นการไม่รับซื้อข้าวโพดซึ่งตอนนี้เขาหยุดรับซื้อจริงๆนะคะโดยอ้างเรื่องนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้ทุกคนเข้าใจได้แหละว่าเนี่ยรอรอซื้อข้าวโพดจากอเมริกานั่นเองนะคะไม่ได้มีคำรับปากด้วยว่าจะไม่ซื้อจากเพื่อนบ้านที่เผาเพราะว่านั่นก็คือเป็นบริษัทลูกเหมือนกันนะคะอันนี้เนี่ยเกษตรกรได้รับผลกระทบแน่ๆซึ่งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมการพืชไร่สมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องนี้นะคะแล้วก็คัดค้านการนำเข้าเพราะว่าส่งผลกระทบต่อเกษตรกรแล้วก็ยังมีเรื่องปัญหาเรื่องพืช
ค่ะ
จี เอ็ม โอ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในมุมมองของ ผู้บริโภค มุมมองของผู้บริโภคเนี่ยสิ่งที่คุณทักษิณบอกก็คือว่า สหภาพยุโรปไม่ได้ แบน ประเด็นของ จี เอ็ม โอ ใช่ไหมคะ บอกว่าเนี่ย จี เอ็ม โอ เขาไม่ได้แบนนะสหภาพยุโรปเขาเปิดแล้วจริงอยู่ค่ะสหภาพยุโรปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมาธิการยุโรปได้ประกาศสิ่งที่เขาเรียกว่า Commission Implementing Decision นะคะอนุญาตให้นำเข้าข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมแต่เขามีแค่สองสาม สองสามพันเท่านั้นนะคะเอ่อเอ่อมีแค่ จี พี สี่หนึ่งหนึ่งสี่ มอน แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ เอ็ม ไอ อาร์ หกศูนย์สี่ เอ็น เค หกศูนย์สาม แล้วก็พันธุ์ลูกผสมอีกสัก สองสาม พัน เป็นอาหารและอาหารสัตว์ได้โดยผงบังคับใช้เนี่ยสิบปีเฉพาะเพื่อการนำเข้าและแปรรูปเป็นอาหารและอาหารสัตว์เท่านั้นไม่ครอบคลุมถึงการเพาะปลูกตรงนี้ขีดเส้นใต้สองเส้นเลยนะคะไม่ครอบคลุมถึงการเพาะปลูกซึ่งจะต้องดำเนินการติดฉลาก
แปล ง่ายๆแปลว่าอะไรคุณกนิกา
นิดนึงก่อนซึ่งที่บอกว่าอนุญาตให้เอามาทำเป็นอาหารได้เป็นอาหารสัตว์ได้อันนี้ต้องติดฉลากแล้วก็ผ่านขั้นตอนควรสอบอันเข้มงวดของสหภาพยุโรปนะคะว่าคือถ้ามันมีคุณก็ต้องบอกมาตั้งแต่ต้นทางว่ามันเป็น
อืม
จี เอ็ม โอ คุณจะไปทำอะไรถ้ามันหลุดไปที่ไหนเนี่ยคือคุณต้องตรวจสอบย้อนกลับได้เลยคือเขาสามารถดึงออกมาทั้งระบบอะค่ะถ้าสมมติว่ามันกระจายหรือไม่ใช่พันธุ์ที่อนุญาตหรือมันหลุดลอดไปอะไรแบบนี้เขาสามารถดึงกลับทั้งระบบแล้วก็สิ่งที่ระบบของสหภาพยุโรปเนี่ยก็คือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเขาจะมีการสมมุติว่าไปเจอแค่จุดเดียวประเทศสมาชิกเดียวจังหวัดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาประกาศแป๊บเดียวเองนะคะคุณสังมาซึ่งมันอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยสามารถดึงกลับได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ อืม ดึงกลับคือไม่ให้ไม่ให้แพร่ขายไปใช่ไหม
นะคะก็คือ ดึงกลับก็คือ ใช่ไม่ให้แพร่ขายเราก็ต้องเอากลับมาส่วนการทำลายเนี่ยก็จะต้องดำเนินการต่อเนื่องไม่ให้มันอ้ยู่ในเชลฟ์ไม่ให้มันอยู่ในมือของผู้บริโภคนะคะทีนี้เมื่อกี้ที่เรียนให้ขีดเส้นใต้สองเส้นก็คือเรื่องการเพาะปลูกประเทศไทยเราจริงอยู่เราอนุญาตให้นำเข้าข้าวโพด
อืม โอ
จี เอ็ม โอ เข้ามาเป็นเลี้ยงสัตว์ได้แต่จนถึงขณะนี้เรายังไม่ให้ปลูก ในระดับไร่นานะคะ เพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันสูงแล้วก็การควบคุมเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะคะจำได้ไหมคะเมื่อสักสิบกว่าปีก่อนเคยมีมะละกอ จี เอ็ม โอ ซึ่งก็มีศูนย์เอ่อของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยนะคะทำหลุดออกมาแล้วมันก็ปนเปื้อนจนกระทั่งทำให้เวลามะละกอไทยเนี่ยที่จะต้องส่งออกไปทางสหภาพยุโรปเนี่ยคือเราจะถูกตรวจเข้มงวดมากเลยนะคะจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยคือมะละกอมันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในไอ้ฟรุตสลัดนะคะคุณสังมาเป็นกระป๋องอะ
อืม
ตอนนี้ถ้าจะส่งออกไปเนี่ยเราต้องมีคำรับรองคือมีการตรวจ จากในศูนย์ที่ได้รับการรับรองนะว่าไม่มี จี เอ็ม โอ เราถึงสามารถส่งออกไปได้แต่กว่านั้นก็ตามเนี่ยก็ยังจะมีการตรวจแต่ก็จะสุ่มสุ่มแบบน้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไม่มีใบรับรองเนี่ยเราอาจจะถูกตรวจเข้มข้นมากขึ้นซึ่งหลายๆครั้งเราก็เคยเจอแบบนี้นะคะจำได้ไหมคะเมื่อหลายปีก่อนมีครั้งหนึ่งถูกกล่าวหาว่ามีพบข้าว จี เอ็ม โอ อยู่ปนเปื้อน จี เอ็ม โอ อยู่ในข้าวตอนนั้นโอ้โหก็ต้องจัดการกันใหญ่โตเลยนะคะทีนี้เนี่ยพอเวลานำเข้ามาแล้วเนี่ยคุณสังมาเชื่อไหมคะว่ามันจะไปอยู่ในเฉพาะเลี้ยงสัตว์อย่างเดียว หรือมันจะนำมาซึ่งแรงกดดันให้มีการนำไปสู่การเพาะปลูกด้วย
อือฮึ
นะคะซึ่งตอนนี้มันถูกอั้นไว้แค่ระดับอะไรนะคะ
เราจะคุมได้เหรอกนิดา แล้วเราจะคุมได้เหรอว่าเอาไว้แค่เลี้ยงสัตว์
นั่นแหละ นั่นแหละคือประเด็นนั่นแหละค่ะคือประเด็นนะคะแล้วก็เพราะว่าคือสิ่งที่
อืม
ง่ายสำหรับ อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยเขาต้องการซื้อมาโดยที่ไม่ได้ต้องรับผิดชอบถ้าเราดูประสบการณ์เนี่ยอาจจะเทียบเคียงกับกรณีของปลาหมอคางดำอะไรแบบนี้เนาะที่ต้องการมาซึ่งในที่สุดมันก็หลุดรอดออกไปแล้วตอนนี้ก็กระจายอยู่เต็มประเทศไทยเนี่ยนะคะ ขณะนี้เรากำลังจะมีความเสี่ยงเรื่องของข้าวโพด จี เอ็ม โอ อีกหรือไม่ซึ่งแน่นอนมันจะมากระทบกับเพราะว่าถ้าเวลาคุณสังมาคะบางคนบอกว่าอุ้ยเพราะว่าข้าวโพด จี เอ็ม โอ ก่อนหน้านี้นายกอดีตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็จะบอกว่าโอ้โหข้าวโพด จี เอ็ม โอ เนี่ยมันปลูกเติบโตได้มากกว่าข้าวโพดธรรมดาอีกนะทำไมเราไม่เอาทั้งข้าวโพดถั่วเหลืองแล้วก็อนุญาตให้มีการปลูก จี เอ็ม โอ ซึ่งก็เห็นชัดว่าแสดงว่านายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีนโยบายแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่ทางมูลนิธิชีววิถีเนี่ยเขาไปเอาข้อมูลนะคะแล้วก็พบว่าในประเทศอาเซียนเนี่ยคุณสังมามียอมให้ปลูก จี เอ็ม โอ อยู่สองประเทศก็คือเวียดนาม ทางฟิลิปปินส์นะคะเวียดนามเนี่ยปลูกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปลูกทั้งหมดส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยปลูกไป แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันสาม แต่คุณสังมาคะการปลูกเนี่ยของฟิลิปปินส์เอ่อเวียดนามเนี่ยได้ แปดร้อยหก
ค่ะ
กิโลต่อไร่นะคะเป็น
ค่ะ
จี เอ็ม โอ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยได้
ค่ะ
ห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลต่อไร่แต่ของไทยเนี่ยเราเนี่ย non จี เอ็ม โอ เรายังได้ตั้ง เจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลต่อไร่เรียกว่าน้อยกว่าของเอ่อเวียดนามนิดเดียวนะแต่ว่าของเราเนี่ยพอมันไม่เป็น
ค่ะ
จี เอ็ม โอ เนี่ยค่าเมล็ดพันธุ์มันจะไม่ได้แพงมาก
อืม
นะคะ
ค่ะ
พอเป็นเมล็ดพันธุ์ จี เอ็ม โอ เนี่ยมันจะแพงมากซึ่งของอินโดนีเซียเนี่ยปลูก non จี เอ็ม โอ เหมือนกันก็ยังได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่เลยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องคิดให้เยอะมากถ้าเอาเข้ามาเนี่ยอดที่จะคิดไม่ได้ว่าเป็นเพียงเพื่อผลประโยชน์ของทุนรายใหญ่
ค่ะ
อุตสาหกรรมเกษตรเท่านั้นค่ะและนี่ก็คือ
ค่ะ
Big Story วันนี้ค่ะ
Big Story.